พ่อแยกทางตั้งแต่ผมยังไม่รู้เรื่องครับ แล้วก็แม่เสียแล้วครับ
ก็เลยตอนนี้ก็คือต้องอยู่กับพี่สาวใช่ไหมคะ
ครับ
พี่สาวคอยดูแลเราหมดเลย
ครับ
ทำหน้าที่แทนคุณแม่
ครับ รักพี่ที่สุดในโลกเลยครับ อยากดูแลพี่จนตายครับ
ชื่อฮะนะคะ เป็นพี่สาวของน้องชุก ค่ะ ที่บ้านนี้ค่ะ มีกัน4คนค่ะ มีน้องชุกรี มีลูกสาว มีสามี แล้วก็มีตัวฮะเองค่ะ แม่ของหนูได้เลิกกับพ่อของหนูไปแล้ว แล้วก็ได้ไปแต่งงานกับพ่อของน้องชุกรีค่ะ แล้วก็ แม่ก็ได้ตั้งท้องน้องชุกรีได้ประมาณสัก 7-8 เดือนน่าจะได้ค่ะ เขาก็เลิกรากันไป แล้วก็แม่ก็ได้คลอดน้องชุกรีออกมา คือก็คนละพ่อแต่แม่เดียวกันค่ะ รายได้ของที่บ้านนะคะ ก็ แฟนนี่จะออกเป็นเรือประมง เรือกระตัก เรือปลากระตักอะค่ะ ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ 10,000 20,000 แล้วก็ตัวของฮะเองก็ขายของ แต่ละเดือนก็ 8,000 9,000 ค่ะ ก็ได้อยู่ในแต่ละเดือนมันก็ไม่เท่ากันการค้าขายนะคะ เลี้ยงน้องนี้เรื่องเหนื่อยนี่ไม่ค่อยจะมีส่วนมากจะมีปัญหาเหมือน พอโรงเรียนเปิดเทอมแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีแบบเงินซื้อชุดนักเรียน เพราะว่าแต่ละครั้งมันก็หลายพันอยู่ มันไม่ใช่แค่ 200-300 แบบนี้ค่ะ ก็จะมีญาติค่ะ มาช่วยเหลือตอนที่น้องไปอยู่โรงเรียนประจำตอนนี้ค่ะ ตอนที่เขาขึ้นมัธยม1ก็จะมีญาติอะค่ะ เป็นคนส่งเสียให้ หนูก็จะถ้ามีก็จะเอาไปให้เขาบ้าง 200-300 ก็แล้วแต่กำลังของเราค่ะ ก็สำหรับตัวของฮะเองก็ รักชุกมากค่ะ ใช่ คือเหมือนกับว่าถ้าเราห่างกันเราก็จะคิดถึงกัน อยู่กันทุกวันมันก็ทะเลาะกันเป็นปกติ <laughs> ค่ะ
ขอถามนิดนึงไม่ตรงศีรษะนี่โดนอะไรครับโทษที
ตกรถตั้งแต่เด็กๆอะครับ
อ๋อเหรอคะ
ตั้งแต่อยู่ในอ้อมแม่ครับ ก็ แม่ซ้อนท้ายคุณลุง แล้วก็รถตกหลุมทำให้ผมตกรถกับแม่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วครูขออนุญาตถามได้ไหมลูกแล้วคุณแม่เนี่ยท่านเสียชีวิตเพราะอะไรลูก
เพราะ ปอดติดเชื้อครับ
คุณแม่เป็นปอดติดเชื้อคือไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนั้นใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ
ขายของที่ว่านี่ขายอะไรลูก
ก็ขายเป็นลูกชิ้นขายน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าวันนี้ต้องมาโชว์อะไรที่เกี่ยวกับความสามารถเกี่ยวกับลูกชิ้นเกี่ยวกับน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าลูก
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่อีก มาโชว์อะไรอะลูกวันนี้
ตกปลาครับ
โชว์ตกปลา
ครับ
เฮ้ยเจ๋ง
ท่านผู้การครับและมุมต่อไปนี้เราก็ไม่เคยเห็นครับเป็นวิถีชีวิตชาวเลของชุกรี
ครับ
ไปดูพร้อมๆกันครับ
อยากดู
ทีมงานครับขอภาพครับ
โอ้ยสวย
สวยมากครับ นี่คือเกาะยาวใหญ่ครับอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา ธรรมชาติบ้านเรานี่สุดๆสุดจริงๆครับ
อุดมสมบูรณ์จริง
สวยมาก
ชุกรีก็เดินทางไปกับทีมงานนะครับไปกับลุงใช่ไหมลูกนี่เรือลุงไหม
ครับ
อ๋อที่บอกไปตกปลาเนี่ยนะอ๋อ
ไปแล้วครับ
โอ้ยแสดงว่าว่ายน้ำเซียนเลยนะเนี่ย
สวยมากอ่ะ สวยมากๆครับ
จริงอ่ะ
โอ้ดูครับ นี่คือวิถีชีวิตที่มหัศจรรย์มากนะครับคือฟ้าทะเลตัดขอบกันชุกรีเห็นแบบนี้ทุกวัน นี่เรากำลังจะทำอะไรลูก
ตกปลาครับ
นี่คือเบ็ดมือนะครับ
ครับ
ชุกรีครับวิธีการคือทำไงลูก
ก็เกี่ยวเหยื่อแล้วก็
ใส่เหยื่อใช่ไหมลูกนี่คือปลาอะไรครับ
ปลาชิงช่างครับที่พี่ผมออกครับเรือใหญ่ครับ
แล้วเราก็ใช้มือคอยจับไว้สัมผัสใช่ไหมลูก
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่ามีปลาครับ
ก็ปลามันก็อย่ามาตอดครับ
พอมันตอดเราจะรู้ว่าปลามาใช่ไหมลูก
ปลามันจะ
นี่คือใช้ประสาทสัมผัสผ่านมือครับ เอาละครับอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่เหรอ
ครับ
อุ้ยระวัง และเอ็นไม่บาดมือเหรอลูก
ไม่ครับ
เหรอ
ครับ
ผมว่าจริงๆมันบาดพี่แต่เขาชินเขารู้จังหวะ ถ้าคนทับจับไม่เป็นผมว่าบาด
ใช่ยาก
ยิ่งถ้าตัวใหญ่ด้วยนะ
จริงคุณมือมันจะบาดกับเอ็นอะไร
ดูเลยครับ แรงเขาเยอะไหม
เยอะมากครับ
แล้วหนูไปยืนบนกาบเรืออย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้อายุเท่าไหร่นะลูก
13ครับ ชุกรีเริ่มทำแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ตั้งแต่เพิ่งจำความได้ครับ ไปแล้ว
หลุด
อ้าวเดี๋ยวก่อน
เอาหลุด
เอาที่ใช้อ้าว
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันหลุด
มันหลุดเหรอ
ครับ
ตัวมันใหญ่มันสู้อย่างเงี้ยลูก
ครับ
แล้วมันเอาเหยื่อเราไปไหม
แน่นอนครับ
เอาไปซะแล้ว
เขายิ้มอ่ะ
มันเกิดขึ้นได้ครับมันเกิดขึ้นได้
เอาใหม่
นี่คือเราก็ต้อง เกี่ยวเบ็ดใหม่เนาะ
ครับ
ก็ปล่อยเหยื่อลงไปครับ
ตอนเมื่อกี้มันเป็นปลาตัวใหญ่มาสวนเบ็ดด้านบนอีกทีนึง
อ๋อมีปลามาเอาเบ็ดไม่เอา
อ้าว
มีปลาตัวหนึ่งมาปลาตัวนั้นของเราไป
ครับ
โอ้โหนี่คือแย่งชิงกันอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ระหว่างรอปลาครับ
มาแล้วเหรอ
เอาแล้วครับ เรารู้สึกว่าเขาตอดเลยใช่ไหมลูก
มันค
ครับ
งกระตุกใช่ไหมพี่สมนะ
ใช่ใช่ผมว่าเขารู้สึกได้ว่ามันมีปลามา
เนาะ เอ อ
เอาแล้วครับจะหลุดหรือเปล่าลูก ค่อยๆดึงครับ
ผมไม่ได้นะเราทำไม่ได้แบบนี้ เก่งมาก
ถ้ามันพาแรงถ้าเราไม่ปล่อยสายให้มันก็จะหลุดจะขาด
อ๋อเราต้องรู้จักผ่อนใช่ไหมลูก
ไปเลยครับ
เอาเห็
เฮ้ย
น
โอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ไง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 มาแล้วเนี่ย
ปลาอะไรอะลูก
ปลามงครับ
ปลามง
ปลามง
ปลามงอ๋อนี่คือเป็นปลาพื้นบ้านเราเนาะ
แต่เราไม่เคยกินเลยอะปลาเนี้ย้
เอาละครับได้แล ว
อ๋อเนี่ยเห
นี่แหละ
เฮ้ย
รอ
ครับปลามงหูตัวใหญ่ครับ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะโอเคนะ
ครับผมครับ
โอ้ยเก่ง
นี
โอ้ตัวใหญ่ตัว่ใหญ่ตัวใหญ่
ชุกรี
โอ้สวยจริงๆครับสวยจริงๆจากเช้าจนเย็นก็กลับบ้านครับพบค่ำก็รอเวลาครับจนถึงเวลาที่เหมาะสม
เออน่าไปยังไงอ่ะ
ประมาณสัก1 ทุ่มตรงครับ
อืม
ชุกรีก็ออกจากบ้านครับ แล้วก็หยิบไฟฉายมาสวมที่ศีรษะครับ
เฮ้ยเด็กเนี่ยน่ารักอะ
ทั้งต้องการเดาว่าน้องจะไปหาอะไรครับ
ต้องเป็นแมลงอ่ะ
แมลงครับพี่หอยครับ
กบ กบ
กบครูครับ
เอ่มอะไรดีอะจิ้งหรีดเอาจิ้งหรีดเอา
ดูจากอุปกรณ์ครับ จิ้งหรีดนะครับ ดูจากอุปกรณ์นะครับ
อ่า
แมลงจิ้งหรีดหรือว่ากบ
<laughs>
ถึงแล้วครับ น้ำขึ้นเร็วมาก
มาที่บริเวณชายหาดครับ
เฮ้ย ไม่ใช่แมลงละ
จิ้งหรีดหรือเปล่า
ไม่ใช่แมลงละ
นี่นะครับ
อะไรอ่ะ
กบทะเลเหรอ
กบเหรอพี่หอยถูกเหรอ
กบทะเลเหรอ
อะไรอะปลา
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
กุ้งกู
กุ้งเหรอ
อะไรอ่ะ คือ
กุ้งนะ
ผ่านแล้วครับ
กุ้งครับ
กุ้งเหรอ
กุ้งครับ
นี่ครับ
นี่คือกุ้งที่
เอ้ย
มีเยอะมากที่บ้านของชุกรีครับ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเรียกว่ากุ้งอะไรลูก
กุ้งขาวครับ
นี่คือกุ้งขาวครับ
อ๋อเขาอยู่อย่างนี้
ถ้าตัวเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้กินเองใช่ไหมลูกถ้าตัวใหญ่ก็ขายเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
อยู่นิ่งๆครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาต้องมาหาในเวลากลางคืนแบบนี้เหรอครับ
กลางวันมีไหมลูก
มีครับแต่ว่าอย่ามองไม่เห็นครับ
โอ้โหเขาใสมาก
เคยเจอตอนกลางวันก็เหยียบมันเอาครับ
อ๋อเพราะเราไม่เห็นเขาใสมากนะ
ครับ ครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ก็จะเอากลับไปทำกับข้าวครับ
โอ้เยอะนะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยสบายแล้ว
โอ้เขาไม่ต้องไปตลาดเนาะ
คือไม่ต้องมีต้นทุนอาหารวัตถุดิบเลยครับ
เออก็เก็บเนี่ยตามบ้านดูเนาะ
โอ้นี่คือผัดอย่างนี้เลยโอ้ยใส่ผัก
โอ้ยน่ากินน่ะ
ดูดีมากเลยอ่ะ
โอ้ได้ฝีมือชาวบ้านด้วย
อืมอร่อยเนี่ย
อืม
นี่คือพี่สาวไหมลูก
ครับ
ชื่อพี่อะไรลูก
อ๋อพี่ฮะ
พี่อาครับ
พี่ฮะพี่ฮะ
พี่ยะนะ
ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้นี่เหมือนจะทำให้แบบ
กุ้งหวานกุ้ง
หวานหวานกุ้งหวานป่ะ
อ๋อทำ
หวาน
ลูก
หวานทำหวาน
กุ้งหวานนะ โอ้นี่เคี่ยวครับ
อุ้ยทานกับข้าวนะ อุ้ย
ร้อนๆนะ
เออ
โอ้ยแค่นี้ก็โอเคอยู่ได้แล้ว
คือ ต้นทุนวัตถุดิบแทบไม่มีฮะ
อยากชื่นชม พี่ฮะ เป็นพี่สาวที่ยอดเยี่ยมมากชุกรีคือผลผลิตที่พี่สาวดูแลเหมือนกับหนูเป็นลูกเขาเลยอะ แล้วครูเห็นความสุขในชีวิตของชุกรีอะเราไม่รู้สึกว่าชุกรีขาดอะไรเลยอะเป็นเด็กที่ยิ้มง่ายมีความสุขง่ายรักษาสิ่งนี้ไว้นะลูกนะมันจะทำให้เราใช้ชีวิตแล้วมันจะมีแต่ความสุขผ่านสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายลูก
ครับ ครับ ครับ
สมมุติว่าพี่ฮะอยู่ตรงนี้ลูกจะบอกอะไรกับ พี่ฮะบอกพี่ฮะได้เลยลูก
พี่อาครับ ตอนนี้ผมทำได้แล้วครับ อยากขอบคุณพี่ที่ดูแลผมมาครับ รักพี่ที่สุดในโลกเลยครับ อยากดูแลพี่จนตายครับ
โอ
โอ้้
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มันจะยาวแสนไกล จะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ตอนนี้ Super 10 ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ